ท่านประธานที่เคารพ กระผมเจะอามิง โตะตาหยงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ ตามที่กระผมและคณะได้ยื่นญัตติด่วน เพื่อศึกษา เพื่อขอให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณารอยเลื่อนมีพลัง ที่ต้องระวังในประเทศ ก็ผมขออนุญาตเรียนท่านประธาน ว่าที่กระผมได้ให้ความสำคัญ ในการ ยื่นญัตตินี้นะครับด้วยเหตุผลว่าผมเนี่ยได้ติดตามเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมและก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง สิ่งที่ผมได้ให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือในเมื่อมีนักธรณีวิทยา ได้ศึกษาว่า มีการเตือนภัยจากนักธรณีวิทยาว่าน่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นในปี 2551 หรือ ในปี 2560 ท่านประธานฮะ ที่ผมนำมาสู่สภาแห่งนี้ ต้องขออนุญาตกราบเรียน กับท่านทั้งหลายว่า เพื่อเป็นการเฝ้าระวังสิ่งที่สำคัญ เหมือนกับที่ท่านประธานได้พูดถึงครับว่าต้องไม่ตื่นตระหนก กับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นภัยพิบัติธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้น สิ่งที่ ผมต้องนำเรียนต่อสภาแห่งนี้เพื่อว่าหนึ่งได้เฝ้าระวัง ประเด็นที่สำคัญคือเพื่อเตือนรัฐบาลว่า ท่านได้เตรียมงบประมาณและแผนงานในการ รองรับหากเกิด ภัยพิบัติเหล่านี้ท่านจะมีแผนงานและแผนรับประกันอย่างไร ท่านประธานนะ สิ่งที่สำคัญผมได้ฟังท่านสมาชิก จากฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน ได้นำเสนอความคิดเห็น สิ่งที่สำคัญที่สุดในขณะนี้เราขาด เจ้าภาพในการดูแล ขาดงบประมาณในการดูแล ในการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลจะต้องให้ความสำคัญ เพราะว่าหากเกิดภัยขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่มีแผนงานในการรองรับรัฐบาลไม่มีแผนงานรองรับเนี่ย จะไม่สามารถแก้ไขปัญหา และไม่สามารถลด การเสียชีวิตของประชากรได้ แต่หากมีแผนงานที่ดีมีการรองรับที่ดีมีกำลังคนที่ดี สามารถที่จะลดอัตราเสี่ยงของประชากร ซึ่งอาจจะถึงตายได้ ท่านประธานฮะ ผมขออนุญาตเรียนยืนยันว่า สิ่งที่ได้พูดถึงในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ เป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะ การเฝ้าระวัง รอยเลื่อนที่มีพลัง ที่สำคัญที่สุดก็คือในเมืองหลวงของเราเองเนี่ยครับ จะมีรอยเลื่อนที่พัดผ่านกันมากมาย และก็สิ่งที่สำคัญ ผู้คนซึ่งอยู่ใน เมืองหลวงนี่ เป็นจำนวนล้านคนหากไม่มีแผนการรองรับ ก็จะสามารถทำให้ผู้คน ได้รับอันตรายกันมากมาย สิ่งที่สำคัญต่อมาคือ <coughs> ผมขออนุญาตเรียนยืนยันว่าการสร้างเขื่อนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต บางเขื่อน ได้สร้างคร่อมไว้บนรอยเลื่อนจริงๆเพราะเป็นการยืนยันกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเอง สิ่งที่สำคัญคือหากเกิดแผ่นดินไหวจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ถึงกับ 7.5 ลิตรแล้วครับ แค่ 4 ลิตร 5 ลิตรกว่าๆก็สามารถทำให้เขื่อนแตกได้ ประเด็นที่สำคัญคือรัฐบาลได้เตรียมแผนรองรับ กับในบริเวณเหล่านั้นหรือไม่อย่างไรและรัฐบาลได้รับทราบหรือไม่ว่า ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งเราไม่สามารถเตรียมการและคาดการได้จากภัยพิบัติอาจจะเกิดขึ้นเนี่ย รัฐบาลได้มีแผนงาน <coughs> รองรับกันอย่างไร หากเกิดภัยพิบัติขึ้น ถ้าหากรัฐบาลไม่มีแผนงานไม่มี ความเป็นเอกภาพในการกระบวนการในการจัดการก็เหมือนสึนามิที่เกิดขึ้นนะครับท่านประธาน สึนามิที่เกิดขึ้นเราต้องยอมรับว่า คนที่มีประสิทธิภาพในการดูแลพี่น้องประชาชนในขณะที่เกิดสึนามิ กลับเป็นองค์กรมูลนิธิ ที่มีประสิทธิภาพกว่าองค์กรของรัฐนั่นแสดงให้เห็นว่า องค์กรของรัฐนั้นขาดความเป็นเอกภาพและการให้ความสำคัญในการดูแลเรื่องภัยพิบัติธรรมชาติจริงๆสิ่งที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดก็คือว่าตราบใดที่เราไม่มีองค์กรขึ้นมาเอง ไม่มีองค์กรเข้ามาดูแลกำกับการดูแลโดยเฉพาะ มันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ เหล่านี้ครับที่สิ่งที่พวกผมเป็นห่วงมากที่สุด อย่างที่ท่านสมาชิกได้กรุณาพูดในสภาแห่งนี้ว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้น้อยมาก โดยเฉพาะในการจัดสรรงบประมาณในการเข้าไปดูแลรัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณเหล่านี้น้อยมากจริงๆถ้าเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติเกิดขึ้นมา ซึ่งไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ ถ้าไม่มีแผนงานและงบประมาณได้เตรียมการไว้ถามว่า ความสูญเสียจะเกิดขึ้นอย่างใหญ่หลวง กับ พี่น้องประชาชน แต่หากมีการเตรียมแผนรองรับและงบประมาณกำลังพล ไว้อย่างดีก็สามารถที่จะลดอัตราเสี่ยงเหล่านี้ที่เกิดขึ้นได้ ผมอยากจะฝากไปทางรัฐบาลว่า สิ่งที่รัฐบาลควรที่จะต้องไป คิด ว่าหนึ่งการจัดตั้งองค์กร หรือ หน่วยงานซึ่งรับผิดชอบโดยตรงโดยมีความเป็นเอกภาพ ให้มีกระบวนการในการจัดการบริหารจัดการ ให้มีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งให้มีกำลังคน ซึ่งไม่ใช่เหมือนกับณวันนี้รัฐบาลเพียงแต่ยืมนักวิชาการจากหน่วยงานอื่นๆเข้ามาเพียงไม่กี่คนซึ่งจะเข้ามาดูแลปัญหา ปัญหาเรื่อง ซึ่งใหญ่มากถ้าหากเกิดภัยพิบัติขึ้น ความพร้อมเหล่านี้เราส่วนใหญ่รัฐบาลจะให้ความสำคัญในเรื่อง อื่นมากกว่า เรื่องสิ่งแวดล้อมรัฐบาลไม่ค่อยให้ความสำคัญ ท่านประธานฮะ ผมถามว่าความพร้อมของรัฐบาลได้มีแผนไว้หนึ่ง การเตรียมคนในการเตรียมสถานพยาบาล การเตรียมยา ในหากเกิดภัยพิบัติท่านได้มีแผนรองรับอย่างไร ท่านมีแผนรองรับ ในการที่จะบรรเทาหากเกิดภัยพิบัติในกรณีทางด่วน รถไฟใต้ดิน ท่านได้มีแผนรองรับหรือไม่อย่างไร สถานพยาบาลเป็นสถานที่สำคัญ และสิ่งที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งหากเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นมาภายในระยะเวลา 12 ชั่วโมงเนี่ยรัฐบาลได้มีแผนงานอย่างไรเพราะตามกระบวนการของนักธรณีวิทยาเขาเรียกว่าเขา เตือนออกมาว่า หากมีกรณีภัยพิบัติเกิดขึ้นนี่ หากมีผู้คนหรือประชากรอยู่ภายใต้ตึกซากหักพัง ภายใน 12 ชั่วโมงสามารถที่จะช่วยเหลือให้เขาเหล่านั้นมีชีวิตกลับคืนมาได้ถามว่าสิ่งเหล่านี้รัฐบาลได้เตรียมแผนงานและแผนรองรับไว้อย่างไร ในการจำลองเหตุการณ์ รัฐบาลจะต้องมีการจำลองเหตุการณ์ ในพื้นที่ที่มีอัตราการเสี่ยงภัย ของภัยธรรมชาติให้เป็นระยะระยะ นอกจากนั้นแล้วยังต้องให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่มีการเสี่ยงภัย สิ่งที่ผมเป็นห่วงมากนะวันนี้คือรัฐบาลไม่กล้าประกาศว่าพื้นที่ใดเป็นพื้นที่เสี่ยง พื้นที่ใดเป็นพื้นที่ที่จะมีความเสี่ยงมากที่อาจจะเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้น ที่รัฐบาลกลัวอย่างนี้ ผมเรียน หรืออาจจะนึกคิดไปเองได้ว่า รัฐบาลอาจจะกลัวว่าถ้ามีการประกาศแล้วจะทำให้ประชาชนตื่นมีผลกระทบในด้านเศรษฐกิจในด้านการลงทุนได้ แต่หากเรารู้แล้วรัฐบาลรู้แล้วไม่เตือนเขาเนี่ยถ้าเกิดจะรับรู้และไม่มีสิ่งที่จะเรียนรู้เหล่านี้ได้จะทำให้ความสูญเสียนี่เกิดขึ้นมาก แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกในที่สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เป็นสิ่งที่เตือนภัยอย่างหนึ่งที่ผมได้ไปพบมา ในพื้นที่ทางภาคใต้ในบริเวณเกาะดังกลางทะเลผมมีโอกาสไปเยี่ยมประชาชนที่นั่นเมื่อกลางเดือนที่แล้ว ผมได้รับข้อมูลจากประชาชนโดยตรงในพื้นที่ตรงนั้นบอกว่า ช่วงที่ผมไปกลางเดือนที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่า ท่านผู้แทนณวันนี้ฝูงปลาในบริเวณเกาะที่เขาอยู่ณวันนี้ประมาณ1 อาทิตย์แล้วหายไป นั่นเป็นสิ่งที่เตือนภัยอย่างหนึ่งตามที่นักธรณีวิทยาว่า สิงสาราสัตว์นี่จะสามารถรับรู้ ภัยพิบัติทางธรรมชาติได้เร็วกว่ามนุษย์ และเมื่อ วันพฤหัสที่แล้วก็เกิดแผ่นดินไหว ที่ระนอง 4.8 ริกเตอร์กว่า สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่เตือนภัยที่พวกผมเป็นห่วงพี่น้องประชาชน เป็นห่วงกับ รัฐบาลว่าหากไม่มีแผนงานรองรับไว้ที่ดีก็จะเกิดการสูญเสียอย่างใหญ่หลวงอย่างใหญ่หลวงผมถึงขออนุญาตเรียนท่านประธานว่าการตั้งกรรมาธิการวิสามัญ เข้าไปศึกษา พิจารณารอยเลื่อนมีพลังที่ต้องเฝ้าระวังในประเทศถึงมีความสำคัญและผมยังเห็นความสำคัญที่ต้องตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อมาศึกษาเรื่องเหล่านี้ให้จริงจังสักทีครับขอขอบคุณครับ